โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากแอปเช็คผลบอลก่อนครับ เอส ซี Live Score นะครับไปโหลดกันได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับโหลดแล้วเช็คผลบอลรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลิปสามคู่วันนี้ขอเอามาลงเป็นคลิปสุดท้ายตอนบ่ายสามนะครับก็เอาเป็นว่าไล่เรียงตามเวลาเลยครับไปเริ่มที่เวลาห้าทุ่มนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกๆยังเล่นระบบเหย้าเยือนนะครับนี่เป็นเกมแรกคาราบักจากอาเซอร์ไบจันจะเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี ซูริกแชมป์ลีกจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับคาราบักรอบที่แล้วเอาชนะเลสพอตนั่นมาด้วยประตูรวม ห้าสอง นะครับมีฟิลิปโอโซบิกกับอับเดลล่าซูแบร์เป็นตัวทีเด็ดในขณะที่ซูริกเองมารอในรอบนี้เลยนะครับมีอันโตนิโอมาเชซาโนกองหน้าอิตาลีครับเล่นกับริเฟตจีนอนโตนะครับเป็นตัวหลักฤดูกาล เคยเจอผลล่าสุดคือปี สองพันสิบห้า เกมอุ่นเครื่องเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้คาราบักเป็นต่อเล็กน้อยเพราะเล่นในบ้านนะครับโดยชื่อชั้นผมว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เอฟ ซี ซูริกไม่ธรรมดาครับเกมนี้แม้ว่ามาเยือนแต่มองว่าไม่แพ้นะครับเกรดบอลไม่เป็นรองเลยครับเผลอๆดีกว่าด้วยจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์ซูริกนะครับ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับก็เป็นลูโดโกเรตนะครับจากบัลแกเรียครับจะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกจากไอร์แลนด์ลูโดโกเรตเนี่ยก็เอาง่ายๆรอบที่แล้วเอาชนะทีมจากมอนเตเนโกรมาด้วยประตูรวม สามศูนย์ นะครับมีเบนฮาร์ดเทปาเต้กองหน้ากาหน้าเล่นกับริกโจนาธานนะครับหัวหอกชาวบราซิลครับในขณะที่แชมร็อกรอบที่แล้วถล่มฮิบาเนียนด้วยประตูรวม สามศูนย์ นะครับมีดิลันวัตกับอารอนกรีนนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมลูโดโกเรตเป็นต่อพอสมควรนะครับผมมองว่าบอลบัลแกเรียโดยเฉพาะลูโดโกเรตนี่ประสบการณ์โชกโชนจริงๆในเกมยุโรปนะครับแชมร็อกก็จะมีดีกับเกมเล่นในบ้านแต่เกมนี้มาเยือนไม่น่ารอดโดยระบบเหย้าเยือนผมว่าลูโดโกเรตน่าจะยิงขาดถึงสองประตูได้คู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงครับดินาโมซาเกร็บแชมป์ลีกจากโครเอเชียจะเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี สคูปี้แชมป์ลีกจากนอร์ทมาซิโดเนียครับแน่นอนซาเกร็บได้บายมารอในรอบนี้เลยนะครับสามแนวรุกเป็นลูก้าอีวานูเซกมิสลาฟออนิกแล้วก็กองหน้าเป็นบรูโน่เพชรโควิดกองหน้าตัวเก่งในขณะที่สคูปี้นะครับ มีเฟรดดี้อาวาเรสครับแนวรุกชาวคอสตาริกาเป็นตัวชูโรงกองหน้ามีซันเดย์อาเดจูยี่นะครับหัวหอกชาวไนจีเรียเป็นตัวทีเด็ดนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนดินาโมซาเกร็บเป็นต่อแน่ครับแต่ว่าถ้าดูจากแต้มต่อต้องยิงถึงสามลูกผมมองว่าแพงเกินไปครับช่วงหลังบอลนอร์ทมาซิโดเนียพัฒนาขึ้นนะครับทั้งบอลสโมสรและบอลทีมชาติครับดังนั้นเกมนี้ผมว่าแพ้แต่ไม่เกินสองประตูเต็มที่สองลูกเชียร์บอลรองอย่างสคูปี้นะครับสรุปสามทีมในคลิปนี้ครับผมชอบไปที่ เอฟ ซี ซูริกลูโดโกเรตและ เอฟ ซี สคูปี้นะครับเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย